ข้าคือผู้เฝ้าตำนาน ผู้ที่เฝ้ามองเรื่องราวทั้งปวงไหลเวียนอยู่ในกาลเวลา คืนนี้ข้าจะพาท่านเดินข้ามพรมแดนสองตำนาน กรีกโบราณและจีนสวรรค์ เพื่อเฝ้าดูการประทะของราชาเหนือราชา ซุส ผู้ครองโอลิมปัส และเง็กเซียนฮ่องเต้ ผู้ปกครองสวรรค์ทั้งเก้า เรื่องราวนี้ยังไม่มีบันทึกใดระบุว่าทั้งสองเคยพบกันจริง แต่เส้นทางของตำนานทำให้เรามีสิทธิ์เฝ้ามอง และวิเคราะห์ผ่านหลักฐานที่มีอยู่จริง เตรียมตัวให้ดี การเดินทางนี้เริ่มขึ้นแล้ว หลายวัฒนธรรมมีภาพของเทพผู้ปกครองสวรรค์ ในกรีกโบราณ ซุส ผู้กำเนิดจากครรภ์โครนัสและรีอา ผู้โค่นบิดาตนเอง และชูนามเป็นราชันแห่งโอลิมปัส ถือสายฟ้าเป็นอาวุธ เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจและกฎเกณฑ์ ในอีกฟากหนึ่งของโลก ตำนานจีนเล่าถึงเง็กเซียนฮ่องเต้ ผู้ไม่ได้เริ่มต้นในฐานะราชาสวรรค์ แต่ไต่เต้าผ่านความดีงาม การบำเพ็ญเพียร จนได้รับการสถาปนาเป็นมหาราชาแห่งชั้นสวรรค์ ผู้ควบคุมระเบียบของสรรพภพ และเป็นศูนย์กลางของโลกทิพย์ที่ซับซ้อนที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ค่ำคืนนี้เราจะเฝ้าสังเกตเหตุการณ์สมมุติที่ตั้งอยู่บนฐานของข้อมูลจริง เพื่อดูว่าหากราชาสองโลกมาพบกัน จะเกิดอะไรขึ้น ภาพของท้องฟ้าแบ่งออกเป็นสองซีก ฝั่งหนึ่งคือเมฆหมุนวนของโอลิมปัส อีกฝั่งคือท้องฟ้าเรืองแสงเหนือสวรรค์ชั้นหยก เมื่อประตูแห่งเวลาถูกเปิด เสียงลมแผดร้องราวกับจะประกาศผู้มาถึง ซุสก้าวออกมาก่อน ร่างสูงใหญ่ พลังที่สั่นสะเทือนอากาศ สายฟ้าสีขาววิ่งผ่านปลายนิ้วมือของเขา แสดงตัวตนของราชาแห่งพลังอสูรบาท อีกด้านหนึ่ง เง็กเซียนฮองเต้ปรากฏขึ้นอย่างสงบ ไม่ใช่แสงสว่างจ้า แต่เป็นแสงที่นิ่ง เย็น และทรงอำนาจ เหมือนสวรรค์ทั้งเก้าตั้งอยู่เบื้องหลังพระองค์ ทั้งสองไม่เคยมีการประทะในประวัติศาสตร์ แต่ธรรมชาติของเทพเจ้าผู้ปกครอง คือการประเมินอีกฝ่ายอย่างลึกซึ้ง ซุสเอ่ยขึ้นก่อน น้ำเสียงทรงพลัง ข้าเฝ้ามองท่านมานาน ผู้ปกครองจากดินแดนอันห่างไกล ข้าอยากรู้พลังของผู้รักษาระเบียบแห่งสวรรค์จีน แข็งแกร่งเพียงใด เง็กเซียนฮ่องเต้ตอบอย่างเรียบง่าย อำนาจไม่ใช่สิ่งที่ใช้วัดด้วยการประลอง แต่ด้วยวิธีที่ผู้ถือมันควบคุมมัน คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศนิ่งลง เหมือนเวลาเงียบเพื่อรอฟังสิ่งที่จะเกิดขึ้น เหตุการณ์ลุกลาม สายฟ้าของซุสปะทุขึ้นสู่ท้องฟ้า เป็นการทดสอบ ไม่ใช่เพื่อทำร้าย แต่เพื่อดูว่าพลังของตนจะถูกตอบสนองอย่างไร เง็กเซียนฮ่องเต้ยกฝ่ามือขึ้น พลังแห่งเต๋าไหลออกจากฝ่ามือ ไม่พุ่งสวน ไม่ประทะ แต่เปลี่ยนสนามพลังให้สงบลงอย่างช้าๆ ซุสตาเบิกเล็กน้อย นี่ไม่ใช่พลังโจมตี แต่เป็นพลังที่ควบคุมทุกสิ่งรอบข้าง ราวกับสวรรค์ทั้งหมดอยู่ในการกำกับของพระองค์ ซุสหัวเราะเบาๆ ท่านไม่ได้ด้อยพลังแม้แต่น้อย แต่ข้ายังอยากรู้ ระเบียบหรือพลังดิบอะไรสำคัญกว่า เง็กเซียนฮ่องเต้ตอบ อำนาจดิบคือจุดเริ่มต้น ระเบียบคือจุดจบ และการปกครองที่แท้จริงต้องมีทั้งสองอย่าง การพบกันจึงกลายเป็นบทสนทนาของสองอุดมการณ์ซุสแทนอำนาจตามธรรมชาติ ความแข็งแกร่งที่ได้มาจากการต่อสู้ เง็กเซียน แทนการบำเพ็ญ การเรียนรู้และการไต่ระดับสู่อำนาจสูงสุด ทั้งสองต่างยอมรับว่าตนมาจากระบบตำนานที่ต่างกัน ซุสรวมศูนย์อำนาจผ่านการชัยชนะ เง็กเซียน รวมศูนย์อำนาจผ่านคุณธรรมและภาระหน้าที่ เมื่อเทียบตามข้อมูลจริง ซุสเป็นเทพเจ้าที่มีพลังแบบกายภาพชัดเจน สายฟ้า การควบคุมพายุ ชัยชนะเหนือไททัน เป็นสัญลักษณ์ของพลังเหนือธรรมชาติและความกล้าหาญ ส่วนเง็กเซียน แม้จะเป็นราชาแห่งโอลิมปัส แต่ในบางตำนานเขาเองก็ต้องเชื่อฟ้าดิน และเผชิญชะตาที่หลบไม่พ้น ทำให้เกิดคำถามว่าเทพเจ้าระดับสูงสุดจริงหรือไม่ การพบกันของราชาทั้งสองจึงไม่ได้จบลงด้วยการสู้ แต่ความเข้าใจ ซุสก้มศีรษะเพียงเล็กน้อย ข้าเข้าใจแล้ว ท่านปกครองด้วยความสมดุล ไม่ใช่เพียงพลัง เง็กเซียนฮ่องเต้กล่าวว่า และท่านเองก็ปกครองด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ นั่นก็เป็นพลังอีกแบบหนึ่งเช่นกัน สองราชาแยกทาง แต่เสียงของพวกเขายังดังก้องอยู่ในกาลเวลา ให้ผู้เฝ้าตำนานอย่างข้าเล่าเรื่องราวนี้ต่อไป แล้วท่านล่ะ คิดว่าหากทั้งสองต้องสู้จริงๆ ใครจะเป็นผู้ยืนอยู่เหนืออีกฝ่าย หรือแท้ที่จริงแล้ว ราชาสวรรค์สองทวีปไม่จำเป็นต้องประทะกันเลย ฝากความคิดเห็นไว้ให้ผู้เฝ้าตำนานได้อ่าน และอย่าลืมติดตามตอนต่อไป ข้าจะพาท่านเดินสู่ตำนานบทใหม่ที่ซ่อนอยู่หลังกาลเวลา แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าถัดไป